อันนี้เป็นงานผู้ชายนะครับ เป็นงานล็อตใหม่ ก็รวมๆแล้วเกือบร้อยวงนะครับ อันนี้ก็จะมี tektite นะครับ tektite จะเป็นสเก็ตดาว สเก็ตดาว มีทับทิมมีนะครับ มี turquoise turquoise นะครับ แล้วก็มี jade นะครับหยกนะครับ แล้วก็มีเอ่อนิลา นิลาพม่าหรือว่า sapphire blue sapphire นะครับ แล้วก็มีทั้งเอ่อ yellow sapphire หรือบุษราคำมีทั้งเจียระไนแล้วก็ไม่ได้เจียระไนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น jade นะครับ จะสีเขียวสวยมาก แล้วก็จะมีอันนี้เป็น blue sapphire นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นทับทิม ทับทิม ทับทิมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นนิลานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมรกตนะครับ emerald แล้วก็อันนี้เป็น star black star นะครับ ซึ่งถ้าโดนแดดแล้วสีจะสวยมากแล้ว star จะขึ้นขาชัดมากนะครับ โอเค แล้วก็มีทั้ง cat eye มีทั้งอะไรเงี้ยครับ